สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพารู้จักกับมันวอนนะครับก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผม ถ้าเรียงจากไทม์ไลน์การ์ดประจำเดือนของเซิร์ฟเกาหลีนะครับการ์ดที่ต่อจากโครก็คือพริวหรือฮันเตอร์พิวบ้านเรานั่นเองนะครับต่อจากพิวก็คือเจนัสนะครับเจนัสเนี่ยก็คือพระอภัยมณีบ้านเรานั่นเองนะครับต่อจากนะครับเจนัสหรือพระอภัยมณีบ้านเรานั่นก็คือมันวอนนะครับมันวอนเนี่ยมี2สีนะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับผม เรามาดูความสามารถของมันวอนสีน้ำเงินกันนะครับผมความสามารถที่หนึ่งนะ เมื่อทอยเต๋าก็จะมีโอกาส 90 เปอร์อัญเชิญนะครับภาพฝันแห่งจันทราขึ้นตรงพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับแล้วก็ทำลายสิ่งติดตั้งของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะเช่นทำลายเกล็ดหิมะทำลายลูกไฟเป็นต้นนะครับผมเมื่อฉันนะครับตกพื้นที่ภาพฝันแห่งจันทรานะก็จะอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามภายในแถวนะครับมาตกนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับมาตกที่ภาพฝันแห่งจันทรานะก็จะบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจ่ายเงินให้เราคูณ3นะครับผม มีโอกาส 65 เปอร์ป้องกันการปิดผนึกของฝ่ายตรงข้ามนะหรือยกเลิกการปิดผนึกนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 65 เปอร์ให้ด้วยนะครับความสามารถที่1เนี่ยมีอัญเชิญมีป้องกันการปิดผนึกแล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายให้นะครับผม มาต่อที่ความสามารถที่2นะครับเมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ย้ายไปจุดยืนนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 20 เปอร์นะมีนะครับป้องกันขโมย marble 65 เปอร์ให้นะครับยังไม่หมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับทอยผ่านฉันก็จะมีโอกาส 65 เปอร์ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างนะครับความสามารถที่2เนี่ยมีแปลนก่อสร้างมีป้องกันขโมยเงินแล้วก็มีทอยผ่านส่งฝ่ายตรงข้ามไปเกาะร้างนะครับผม ส่วนความสามารถของการ์ด Evolution นะครับเมื่อฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส 90 เปอร์เลือกพื้นที่ของฉันแล้วก็เปิดโอลิมปิกเพื่อดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องมาตกนะความสามารถนี้เป็นความสามารถเปิดโอลิมปิกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูร่าง costume นะ นี่นะครับร่าง costume นะ ถ้ามี costume นะครับจะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือนะครับเมื่อจบ turn ก็จะมีโอกาส70 เปอร์ ทอยเต๋าต่ออีกครั้งนะครับเมื่อทอยเต๋าต่ออีกครั้งเนี่ยจะมีความแม่นยำในการทอย 100% นะครับผมเดี๋ยวต้องมีคนถามผมแน่เลยพี่ครับแล้วตัวสีแดงมันแตกต่างจากตัวสีน้ำเงินยังไงนะครับมันแตกต่างกันตรงนี้ครับ ถ้าตัวสีแดงนะจะสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาส8เปอร์วิ่งไปจุดสตาร์ทนะครับใช้ได้3ครั้งนะตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะสร้างแล้วย้ายไปจุดยืนนะครับ60 เปอร์นะครับเนาะ แล้วก็แตกต่างกันตรงนี้ ตรง costume นะครับ ถ้าเป็นตัวสีแดงนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเองนะก็จะมีโอกาส 60 เปอร์สร้างเกล็ดหิมะบนพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามไปตกเกล็ดหิมะก็จะถูกยกเลิกความสามารถนะครับมันแตกต่างแค่ตรงนี้นะแตกต่างกันสองที่นะครับแตกต่างตรงที่ costume แล้วก็แปลนก่อสร้างนะครับผม การ์ดนี้นะครับสิ่งที่สำคัญเลยคือโล่นะครับเพราะว่าการ์ดนี้ไม่มีโล่นะถ้าเข้าไทยเนี่ยต้องเตรียมโล่ไว้ให้มันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าไอ ความสามารถภาพฝันแห่งจันทรามันเป็นยังไงนะ
My turn.
ตามทอยแล้วนะครับมันขึ้นว่าได้รับเอฟเฟกต์ภาพฝันแห่งจันทรานะครับถ้าเกิดได้รับเอฟเฟกต์นี้นะ ปั๊บนะครับ
더블 12.
เนี่ยนะครับมันจะสร้างครับภาพฝันแห่งจันทราตรงพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะเมื่อเรานะครับ ทอยผ่านนะครับจะทำลายพวกสิ่งที่ตั้งนะครับพวกกับดงกับดัก พวกเกล็ดหิมะนะครับยกเว้นอันนี้นะยกเว้นหลุมดำนะครับเดี๋ยวเราจะไปในแถวฟ้าเมื่อกี้เนี่ยเขามีโล่อยู่2ชั้นใช่ไหมเราไปตกภาพฝันแห่งจันทราปั๊บเนี่ย เขาเสียโล่ไปนะครับผม ปั๊บ อันเนี้ยแบนนะครับแบน
지역을
แล้วก็เปิดเทศกาล ปั๊บ ผมป้องกันหายนะ ไปมุมหรือไปนี่พิเศษนะครับลองไปดิปั๊บ นี่อัญเชิญนะครับอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามมาตกนะพอฝ่ายตรงข้ามมาตกปั๊บเนี่ยก็จะถูกบังคับให้จ่ายเงินให้เรา3เท่านะครับ ใช้ปั๊บถ้ามีขโมยการ์ดจะ combo กันมากๆนะครับผม
특수 블록 도착.
ทีนี้เราก็ เลือกย้ายกลับเมืองไปเปิดโอลิมปิกหรือจะไป
지역을
ตรงไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับ เปิดโอลิมปิกดีไหมไม่เปิดแล้วกันเพื่อไม่ให้เขาหลุดมานะครับเชิญได้นะเชิญก็จะแจ๋วมาก หอไปสร้างแลนด์มาร์คไปไหมไม่ <coughs> ไปไปแล้วกดผิดนะ ช่างมันไม่เป็นไร
My turn.
เดี๋ยวเราจะทอยลง ภาพฝันแห่งจันทรานะเพื่ออัญเชิญฝ่ายตรงข้าม ปั๊บ อัญเชิญแล้วนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไปตกภาพฝันแห่งจันทราก็จะถูกบังคับ จ่ายเงินให้เรานะครับต่อให้เขามีโคมประกันก็จะถูกบังคับจ่ายเงินนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การ์ดนี้นะ ถ้าเกิดเข้าไทยก็เตรียมเพชรไว้จัดน้องได้นะยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามชมนะไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย